ร่วมเดินทางไปกับกรม ส่งเสริมการเกษตร ไปทุกแดนและทุกเขต เพื่อเกษตรกรไทยทุกคน ใต้ท้องฟ้าสีฟ้าคลาม คือนิยามแห่งความหวัง ชาวนาไร่รวมพลัง สร้างความมั่นคงให้สังคมไทย รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะวาไรตี้เกษตรที่เรามาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะการพัฒนาหน่วยงานราชการให้ประสบความสำเร็จ และสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้นะคะ ก็ต้องอาศัยการนำหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใสตรวจสอบได้มาดำเนินงานค่ะ ซึ่งตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาแล้วนะคะ ที่สำนักงานกพรได้ส่งเสริมให้หน่วยงานราชการนั้นนำหลักธรรมาภิบาล มาพัฒนาองค์กรเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดค่ะ และในปี 2556 นี้นะคะสำนักงานกพรก็ได้เข้าไปตรวจสอบหน่วยงานราชการทั้งหมด 148 หน่วยงานค่ะ ว่าจะมีหน่วยงานไหนบ้างที่นำหลักธรรมาภิบาลมาใช้บริหารงาน ในจำนวนนี้นะคะมีอยู่ 108 หน่วยงานที่ผ่านการประเมินแล้วก็ได้รับการรับรองจากสำนักงานกพรหนึ่งในนั้นก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองค่ะ วันนี้ในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันว่า หลังจากที่ผ่านการประเมินและได้รับการรับรองจากสำนักงานกพรแล้วก้าวต่อไปที่กรมส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินงานเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดคืออะไรนะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันได้ แต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามตัวอย่างเนื้อหารายการที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
ขมิ้นชัน ความเป็นที่สุดของคุณภาพและความปลอดภัยไร้สารเคมี จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงเกษตรไทยมีไอเดียวันนี้ จากนั้นไปติดตามการตรวจรับรองคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐระดับพื้นฐาน ที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้ผ่านการประเมิน และได้รับการรับรองจากสำนักงานกพร.ประจำปีพุทธศักราช 2556 จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้น ติดตามได้ในช่วง เรื่องเด่นประเด็นเกษตรครับ แจ้งเหตุเกษตรไทย วันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรมีข่าวอะไรมาบอกกันต้องติดตาม จากนั้นมาติดตามรายชื่อผู้โชคดีในช่วงจับข่าวเล่าประเด็น พร้อมกับคำถามประจำสัปดาห์นี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พลอยสายพาคุณผู้ชมล่องใต้มาอยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะที่นี่เขามีพืชชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกันมากๆเลยนะคะนั่นก็คือขมิ้นนั่นเองค่ะเนื่องจากว่าขมิ้นนะคะเป็นพืชที่มีความผูกพันกับคนใต้แล้วก็อาหารใต้เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเมนูแกงส้มเมนูแกงเหลืองแกงคั่วแกงกะทิปลาทอดขมิ้นโอ้ยสารพัดเมนูของอาหารใต้นะคะเขาก็ทำมาจากขมิ้นทั้งนั้นเลยละค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอทับปุดแห่งนี้นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพขมิ้นแล้วก็ความปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะเนื่องจากชาวบ้านที่นี่นะคะเขามีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เข้มแข็งค่ะแล้วก็มีวิธีการปลูกแบบดั้งเดิมค่ะที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นบวกกับวิทยาการใหม่ๆที่ได้ข้อมูลแล้วก็ความรู้มาจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะทำให้เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าการเกษตรของพวกเขาแหมแค่ฟังขนาดนี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นตามพลอยใสมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้พลอยใสก็อยู่กับท่านเกษตรอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาค่ะท่านจิรัตน์มณีนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นพลอยต้องเรียนถามก่อนว่าทำไมที่อำเภอทับปุดแห่งนี้นะคะถึงนิยมปลูกขมิ้นกันคะ
อ๋อครับขมิ้นนี้ถ้าพูดถึงก็หมายถึง ชีวิตจิตใจ ของชาวใต้เลยเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นส่วนประกอบของอาหารทาง
ค่ะ
ภาคใต้นะครับเมนูหลายๆอย่าง
ค่ะ
ต้องมีขมิ้นไม่ว่าเครื่องแกงหรือว่าต้มปลาหรือว่าหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างนี้การตลาดของขมิ้นในภาคใต้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เรามีการส่งเสริมอาจจะเรื่องของตลาดให้มีการจำหน่ายออกสู่ต่างจังหวัด ภายในประเทศพูดง่ายๆตอนนี้ขมิ้นของถ้ำทองหลางนี่จะโด่งดัง
ค่ะ
ทั้งประเทศ
และทำไมขมิ้นของทับปุดเนี่ยนะคะถึงขึ้นชื่อกว่าขมิ้นของที่อื่นคะ
ครับขมิ้นของทับปุดนี้มันจะมีพูดง่ายๆมันมีเอกลักษณ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
สีของขมิ้นของตำบลถ้ำทองหลางแห่งนี้จะมี
ค่ะ
สีค่อนข้างจะสีแดงนะครับถ้ายิ่งแก่นะครับมีมหาลัยมาวิจัยอยู่จะมีเขาเรียกว่าสารเคอร์คิวมินนะครับเป็นสารซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ต่อต้านอนุมูลอิสระเลยเป็นที่นิยมของตลาดมาก
และทางสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงาเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงานะครับโดยเฉพาะสำนักงานเกษตรอำเภอปุดเราจะมีนักวิชาการนะครับมีพูดง่ายว่านักวิชาการที่รับผิดชอบตำบล
ค่ะ อืม
ถ้ำทองหลางเขาจะมาแนะนำเรื่อง
ค่ะ
ด้านวิชาการนะครับเรื่องการปลูก การรวมกลุ่มการแปรรูปผลิตภัณฑ์ขมิ้น แล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
การประชาสัมพันธ์นะครับของขมิ้นให้ทางต่างจังหวัดได้ทราบนะครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าที่นี่มีการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกขมิ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาเขาด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับครับใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่จิรัตน์นำทางไปเลยนะคะ
ครับผมครับผมได้ครับครับ
ไปกันเลยค่ะ โอ้โห นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของที่นี่
ครับเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่นี่ครับ
อ๋อ แล้วคนไหนคะที่พี่จิรัตน์จะพาหนูมา
เอากำลังหั่นอยู่พอดีเลยครับ
อ๋อ นี่ใช่ไหมคะ
ครับพี่ปรีดาทวีรสประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปรีดาค่ะผมกำลังทำอะไรอยู่คะ
ครับ
หั่นขมิ้นจ้า
ค่ะแต่คุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่จิรัตน์มณีมากๆเลยนะคะ ท่านเกษตรอำเภอทับปุดที่มาร่วมพูดคุยกับเรา ขอบพระคุณค่ะพี่ เดี๋ยวหนูขอตัวอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังหั่นขมิ้นเพื่อไปทำอะไรคะพี่
หั่นขมิ้นเพื่อนำไปตากแปรรูปเป็นผงนะคะ
อ๋อขมิ้นผงคือต้องผ่านการหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะ
จ้า จ้าจ้า จ้า
แล้วคิดยังไงกลุ่มของพี่ปรีดาเนี่ยนะคะ ถึงได้มารวมกลุ่มกันปลูกขมิ้นนะคะพี่
ที่นี่นะคะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาตำหนอนะ
ค่ะ
พื้นที่เหมาะกับการปลูกขมิ้น มีคุณภาพสูง
ค่ะ ต้นขมิ้นนี้มีวิธีการปลูกอย่างไรตั้งแต่ขั้นตอน สมมติถ้าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะปลูกขมิ้นเราขุดดินแบบวิธีเดินหน้านะคะ
ขั้นตอนการปลูก จ้ะ จ้ะ
เราขุด หลุมไปลึกประมาณเท่าไหร่
ก็คงแค่เท่าตาโจบก็ได้แล้วละ
ประมาณจอบตาจอบหนึ่งนะคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วก็ใส่ขมิ้นแบบนี้
หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันจ้ะ
หนึ่งอันแบบนี้ปลูกได้ไหมคะปลูกได้อย่างนี้
ปลูกได้จ้ะ แต่ส่วนมากแม่บ้านนะ แบบนี้จะไว้ขายปลูกหั
แบบนี้ไว้ขาย
วแม่ที่โตโต
ให้ใช้หัวแม่
การเจริญเติบโตของมัน
ขมิ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะดีกว่า
แล้วก็ใส่ไปเอาดินกลบ
จ้ะ
วิธีดูแลเขาต้องดูแลอะไรบ้าง
ก็ได้ ต้องได้หญ้า
ไดย่าก็คือถอนวัชพืชให้หมด
จ้ะได้หญ้า จ้ะทำเครื่องแกง
ในส่วนของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยนะคะทำในส่วนของ การแปรรูปแบบไหนบ้าง เอาขมิ้นไปทำอะไรบ้าง
ขมิ้นสดไปรูปเป็นขมิ้นผง
เป็นขมิ้นผง
จ้ะ แล้วเมื่อเป็นผงแล้วใช่ไหมคะนำไปอัดเป็นแคปซูล
ค่ะ อัดเป็นแคปซูลด้วย เป็นเหมือนเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
จ้า จ้าแคปซูลแล้วก็
ค่ะ
ไปผสมทำสบู่ก้อนสบู่ขมิ้นสบู่ขมิ้นแล้วก็ทำข้าวเกรียบ
อ๋อทำสบู่ได้ด้วย ทำข้าวเกรียบได้อีก
กุ้ง
รายได้ดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
รายได้ก็พออยู่ได้จ้ะก็มันเป็นอาชีพเสริมนะคะที่นี่อาชีพหลักก็ยางพาราปาล์มน้ำมันจาก
อุ้ยถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ทำรายได้ดีมากๆเลยเอาดีกว่าตอนนี้เรามาลงมือทำขมิ้นกันดีกว่า
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวอันนี้พี่จะสอนน้องพลอยทำขมิ้นอะไรคะ
หั่นขมิ้น
สอนหั่นก่อน
จ้ะ
เพื่อเอาไปทำอะไรเอ่ย เพื่อไปตาก
เอาไปตาก
แล้วตากไว้นี่ตากไว้กี่วันคะพี่
4 หรือ 5 วัน
พี่ปรีดาคะหลังจากที่ตาก 4-5 วันแล้วทำยังไงต่อคะ
ก็นำไปบดนะคะ
นำไปบดค่ะ
นำไป บดให้ละเอียดแล้วก็นำมาร่
ร่นคืออะไรคะ
อนให้มันละเอียดอ่ะเอาที่ผงละเอียดจริงๆจ้ะ
อ๋อ ร่อน ร่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะแล้วก็มาแพ็ค
ค่ะ
ถุงขายตามลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ
อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างนี้ พอเป็นผงแล้วเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะพี่
ใช้ได้หลายอย่างเมื่อแปรรูปเป็นผงแล้วนะสามารถพื้นบ้านก็ คลุกปลาทอดใส่ต้มปลาทำหมูสะเต๊ะทำข้าวหมกเกย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็นำมาอัดเป็นแคปซูล
ค่ะหนูสงสัยนิดนึงทำไมคนใต้ถึงชอบเอาขมิ้นไปใส่ในอาหารทุกอย่างเลย
จ้ะ คือขมิ้นกินแล้วมันจะดีนะมันช่วย เคลือบกระเพาะยังไง
เป็นสมุนไพรจนแบบพอทานนานๆติดปากไปแล้วคราวนี้ขาดของสำคัญอย่างขมิ้นไม่ได้
เป็นสมุนไพร จ้ะ ทานได้ตลอด
ทานได้ตลอด
เฉพาะขมิ้นนะคะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้พี่ปรีดานะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่เขาสนใจในการที่จะปลูกขมิ้นสร้างรายได้พิเศษแบบนี้หรือว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ของที่เกี่ยวกับขมิ้นด้วยค่ะ
จ้ะที่นี่นะปลูกแล้วต้องส่งไปกรวดไปวิจัยนะคะศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เขาพาไปกรวดทุกปีนะคะแล้วก็เป็นเมื่อแปรรูปเป็นผงแล้วก็ได้ผ่านเครื่องหมายอย.นะคะ
คุณผู้ชมคะความเข้มแข็งแบบนี้นะคะเกิดจากความร่วมมือของสมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและหน่วยงานทางภาครัฐที่เข้ามาให้การสนับสนุนอย่างกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองที่ทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนและตอนนี้รายได้ในการปลูกขมิ้นในการแปรรูปของพวกเขาได้สร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะวันนี้หมดเวลาของช่วงเกษตรไทยมีไอเดียแล้วเดี๋ยวกลับไปพบกับพี่แนนต่อในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรพลอยพี่ปีดาและสมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขาตำหนอนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าลดความก้าวหน้าของ
โอ้โห พี่น้องเกษตรกรจะรีบร้อนไปไหน ชาวนาก็รีบ ชาวสวนก็รีบ ชาวไร่ก็รีบกับเขาเหมือนกัน
ขณะนี้เกษตรกรได้เดินทางไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอ
เร็วๆสิพี่โอ้ยจะทันไหมเนี่ย จะรีบไปไหนกันเนี่ย
ก็รีบไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะสิ
ขึ้นไปแล้วต้องขึ้นอีกเหรอ
ขึ้นสิ เห็นว่าปีนี้นะจะทำนาข้าว ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย ปลูกสับปะรด แล้วก็ทำสวนปาล์มอีก ยิ่งต้องขึ้นใหญ่เลย
ใช่ครับ เพราะต้องแจ้งข้อมูลการปลูกพืชทุกชนิดให้เป็นปัจจุบัน เมื่อแจ้งแล้วเราจะได้สมุดทะเบียนเกษตรกร ข้อมูลที่อยู่ในสมุดนี้จะอยู่ในบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดของพวกเรานะครับ
ไม่ว่าท่านจะปลูกพืชชนิดใด ให้รีบมาขึ้นทะเบียน เมื่อเกิดภัยธรรมชาติ รัฐบาลจะช่วยเหลือท่านได้ทันที และยังสามารถเข้าร่วมโครงการของรัฐได้สะดวกและรวดเร็ว สิทธิประโยชน์ของท่านไม่ตกหล่นค่ะ
ช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 สำนักงานกพร.ได้ดำเนินการส่งเสริมให้ส่วนราชการพัฒนาองค์กรตามเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งในปี 2556 สำนักงานกพร.ได้เข้าตรวจประเมินส่วนราชการจำนวนทั้งสิ้น 148 หน่วยงาน และมีหน่วยงานที่ผ่านการประเมินและได้รับการรับรองทั้งสิ้นจำนวน 108 หน่วยงาน ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ผ่านการประเมินและได้รับการรับรองด้วย ซึ่งการได้มาของการผ่านการประเมินและได้รับการรับรองจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามกันได้เลยครับ
กลับมาติดตามช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรนะคะ อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปเมื่อช่วงต้นรายการนะคะ ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะ ถึงการทำงานก้าวต่อไปของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ หลังจากที่ผ่านการประเมินแล้วก็ได้รับการรับรองจากสำนักงานกพรนะคะ จากการดำเนินการตรวจประเมินเพื่อรับรองคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ระดับพื้นฐานในปี 2556 เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าก้าวต่อไปที่กรมส่งเสริมการเกษตรตั้งใจ จะทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรมากที่สุดมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างดียิ่งเช่นเคยค่ะ จากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านอธิบดีพันธ์พิมลชัญญานุวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอธิบดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจะถึงความตั้งใจในการทำงานของกรมส่งเสริมการเกษตร อยากให้ท่านอธิบดีเล่าให้เราฟังก่อนนะคะ ว่าความเป็นมาของการตรวจรับรองคุณภาพจากสำนักงานกพรครั้งนี้มีความเป็นมาอย่างไงคะ
คือสำนักงานกพรได้ดำเนินการ ในเรื่องโครงการนี้ตั้งแต่ปี 2547 นะคะ โดยมุ่งหวังที่จะส่งเสริมให้ส่วนราชการพัฒนาให้เป็นองค์กรที่มีคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐระดับพื้นฐานนะคะ ก็ได้ส่งเสริมมาตลอด ก็ในปี 2552 ก็ได้ตั้งเกณฑ์ในการตรวจรับรอง แล้วก็เริ่มตรวจประเมินหน่วยงานนะคะ 148 หน่วยงาน โดยให้ดำเนินการ 3 ปีนะคะแล้วก็ตรวจรับรอง
ค่ะ
ในปี 2556 ว่าผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมีกี่หน่วยงานบ้างนะคะ เป็น 5 เรื่องใหญ่ๆนะคะที่กพรได้สอบทานส่วนราชการนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยการทำงานของส่วนราชการเนี่ยได้ดำเนินการด้วยอย่างที่น้องบอกนะคะว่าด้วยความโปร่งใสหรือไม่
ค่ะ
แต่ส่วนที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของประสิทธิผล
ค่ะ
นะคะว่าเราได้ดำเนินการอย่างมีประสิทธิผลเต็มที่หรือไม่ ซึ่งจะวัดใน5มิตินะคะว่า
ค่ะ
1 ประชาชนได้รับการบริการอย่างทั่วถึง แล้วอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็องค์กรนี่ได้ดำเนินพันธกิจที่ได้รับการมอบหมายบรรลุพันธกิจที่ได้รับมอบหมายหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็มีประสิทธิผลอย่างไร
ค่ะ
การดำเนินงานของภาครัฐเนี่ยมีการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วหรือไม่นะคะ แล้วก็ต้องโปร่งใสด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินงานของภาครัฐเนี่ยได้ใช้งบประมาณ อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดหรือไม่ และข้อสุดท้ายที่สำคัญก็คือการที่จะ ทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงและเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันให้ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการสอบทานว่าเราได้ดำเนินการได้มีประสิทธิผลตามที่กำหนดไว้หรือไม่นะคะ
ความสำเร็จที่ได้ความภาคภูมิใจที่ได้ในครั้งนี้เป้าหมายต่อไปอย่างในใจของท่านอธิบดี เราตั้งความหวังว่าอยากจะเดินหน้าหรือว่าพัฒนาองค์กรไปในทิศทางไหนต่อไป
คงจะเป็นไปตามแนวที่กพรกำหนดนะคะ อย่าง ในเรื่องของการนำองค์กรต่างๆซึ่งมุ่งเน้นเลยบทบาทของผู้บริหารนะคะว่าจะต้องกำหนดทิศทางการบริหารที่ชัดเจนให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่วางไว้นะคะการกำหนดยุทธศาสตร์หรือกรอบการดำเนินงานกระบวนการดำเนินงานต่างๆเนี่ยจะต้องชัดเจนแล้วก็ผู้ที่ร่วมงานจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดนโยบายหรือการกระจายอำนาจต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของความก้าวหน้าหรือการสร้างแรงจูงใจของคนในหน่วยงานจะต้องมีครบถ้วนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการกำหนดของผู้ที่ได้รับบริการจากเรา จะต้องได้รับการบริการที่มีคุณภาพนะคะรวดเร็วโปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็ต้องทั่วถึงด้วยนะคะอันนี้เป็นเป้าหมายของกรมเสริมการเกษตรเลยซึ่งเราเป็นคนที่ทำงานกับเกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศนะคะก็ 7.2 ล้านครัวเรือนวันนี้เนี่ยต้องดูแลกันอย่างทั่วถึงก็ 34 ล้านคนนะคะก็กรมเสริมการเกษตรเราจะไม่ได้หยุดพัฒนานะคะ
เมื่อสักครู่ที่ท่านอธิบดีพูดถึง1เกณฑ์ที่มีความสำคัญในการประเมินก็คือดูจาก ประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วก็ผู้ที่ได้รับการดูแลจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรายการเราอยู่แล้วก็ดูว่ารางวัลแห่งความภาคภูมิใจเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรถึงพี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้รับประโยชน์ต่อการทำงานของกรมต่อไปยังไงอีกบ้างคะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองนะคะก็คงจะมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้กำลังใจเข้มแข็งมากเลยในระดับเจ้าหน้าที่ซึ่งทำงานหนักอยู่แล้วนะคะแต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็จะพัฒนาการทำงานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้เกษตรกรซึ่งเป็นลูกค้าที่สำคัญของเรานะคะได้รับการบริการนอกจากจะรวดเร็วแล้วแล้วต้องโปร่งใสต้องทั่วถึงต้องเป็นธรรมโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ แล้วก็การบริการจะต้อง มีคุณภาพ นะคะคุณภาพของการบริการจะต้องเป็นหน่วยงานที่มีความเป็นเลิศในการให้บริการแก่ลูกค้าเป้าหมายของเรา
ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดของคนกรมเสริมการเกษตร
สุดท้ายค่ะท่านอธิบดีคะจริงๆอย่างที่ท่านอธิบดีเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ย ทั้งบุคลากรในหน่วยงานเองก็มีความภาคภูมิใจและก็มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านอธิบดีฝากถึงทั้งบุคลากรในหน่วยงานของกรมส่งเสริมการเกษตรและที่สำคัญก็คือฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ก็ต้อง ฝากถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านของกรมเสริมการเกษตรนะคะว่าท่านเป็นความภูมิใจของกรมของกระทรวงนะคะที่ท่านได้ทำชื่อเสียงให้แก่กรมใน2วาระในปีนี้ซึ่งเราได้รับการรับรองความโปร่งใสจากสำนักงานปปช.นะคะได้มีการประกาศเกียรติคุณนะคะว่าเป็นหน่วยงานที่มีความโปร่งใส แล้วก็ในส่วนของกพร.เองก็ เห็นว่าเราเป็นหน่วยงานที่มีคุณภาพในการบริหารภาครัฐในระดับพื้นฐานเลยนะคะ ซึ่งเรามุ่งเน้นที่จะให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้งบประมาณหรือทรัพยากรที่เราใช้อย่าง มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ก็ในส่วนของเกษตรกรเองก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าทุกครั้ง ที่มีความรู้สึกก็คือท่านคือคนในครอบครัวของเรา เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับท่านตลอดเวลา ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขนะคะ ก็ขอให้มาใช้บริการของกรมเสริมการเกษตรโดยอย่าได้เกรงใจนะคะ เราจะช่วยเหลือท่านในทุกมิติ แล้วก็ในทุกเวลาทุกโอกาสที่เราสามารถทำได้นะคะ
การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเกษตรในทุกวันนี้นะคะ เป้าหมายสำคัญก็คือการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร กรมส่งเสริมการเกษตรจะมุ่งมั่น แล้วก็เดินหน้าทำทุกวิถีทางนะคะ และพี่น้องเกษตรกรเองก็อย่าลืมนะคะ แวะเวียนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอคำปรึกษาขอคำแนะนำกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้ทุกที่นะคะ วันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีมากๆ ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราอย่างดียิ่งเช่นเคยเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ้งเหตุเกษตรไทยค่ะ
รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของ
เอ๊ะทำไมสวนมะพร้าวเราถึงได้เป็นอย่างนี้หมดนะเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว มันเกิดจากไอ้หนอนหัวดำมะพร้าวนี่เอง
ใช่หนอนหัวดำทำลายหมดเลย สูงก็สูง ฉีดพ่นก็ลำบาก
ตัดทางไว้ก็ลำบาก
ตายเนี่ย ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น ปัญหาหนอนหัวดำมะพร้าวควบคุมได้ครับ
แล้วทำได้จริงเหรอครับ
เพียงแค่ทุกคนไปช่วยกันเพาะเลี้ยงแตนเบียนหนอนบราคอนให้ได้เยอะๆ ที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของเรานั่นเองครับ หลังจากนั้นก็นำแตนเบียนหนอนบราคอนไปปล่อยติดต่อกัน 12 ครั้ง
แล้วอย่าลืมนะ แต่ละครั้งห่างกัน 2 สัปดาห์ พวกเราทำได้
มาช่วยกันเพาะเลี้ยงและปล่อยแตนเบียนหนอนบาคอน นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ชุมชนสามารถกำจัดหนอนหัวดำได้ด้วยตนเอง
ช่วงแจ้งเหตุเกษตรไทย เรื่องเด็ดเผ็ดร้อนมาแล้วครับ พริกเป็นพืชที่ปลูกได้ทุกฤดู ทั้งฤดูหนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน แต่พี่น้องเกษตรกรจะนิยมปลูกกันมากที่สุดในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว และโรคที่สำคัญเกี่ยวกับพริกที่พี่น้องเกษตรกรต้องคอยระวังเป็นอย่างมาก นั่นก็คือโรคแอนแทรคโนสซึ่งโรคนี้มักจะเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง และสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้นั่นก็คือเชื้อราครับ ส่วนลักษณะอาการของโรคนี้ ถ้าได้เกิดขึ้นกับพริกแล้วนั้น จะทำให้ผลผลิตเกิดความเสียหายได้ วันนี้กรมส่งเสริมการเกษตร มิตรแท้ของเกษตรกร จึงมีคำแนะนำดีๆ มาฝากเช่นเคยครับ 1. ไม่ใช้เมล็ดพันธุ์ที่เป็นโรคมาปลูก 2. ในแหล่งที่มีการระบาดควรปลูกพืชหมุนเวียน 3. หลีกเลี่ยงการปลูกในแหล่งที่เคยเป็นโรคมาก่อน 4. ก่อนปลูกแช่เมล็ดในน้ำอุ่นนาน 20 นาทีเพื่อฆ่าเชื้อที่ติดมากับเมล็ด 5. เมื่อสำรวจพบอาการของโรคควรพ่นสารป้องกันกำจัดโรคเป็นระยะระยะพี่น้องเกษตรกรครับโรคแอนแทรคโนสนี้ถือว่าเป็นโรคประจำตัวของพริกเลยก็ว่าได้นะครับเพียงแค่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกพริกรู้จักโรคนี้ดีพอก็จะสามารถรับมือกับโรคของพริกได้แน่นอนครับผม ช่วงจับข่าวเล่าประเด็น เฉลยสำหรับคำถามประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2556 ที่ถามว่าพืชผักที่เราได้พาคุณผู้ชมไปชมกันในช่วงเกษตรไทยมีไอเดียคือผักอะไรคำตอบก็คือข้อ 2 ผักแพรวครับ และผู้โชคดี2ท่านได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมีรายชื่อดังนี้ครับ จับข่าวเล่าประเด็นประจำสัปดาห์นี้ใครที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นรายการทราบไหมครับว่าในช่วงเกษตรไทยมีไอเดียเราพาคุณผู้ชมไปชมการผลิตพืชชนิดใดระหว่าง 1. ขมิ้นชันหรือ 2. ขิง ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้วก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900
คุณผู้ชมคะการพัฒนาองค์กรเพื่อนำไปสู่ความเป็นเลิศนั้น ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทุกๆ องค์กรนะคะ ที่สำคัญคือต้องมีการพัฒนาคุณภาพ ปรับปรุงวิธีการทำงาน แล้วก็ส่งเสริมให้บุคลากรนั้นมีความรู้ความสามารถที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ คือการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ค่ะ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้ หากดำเนินการได้ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะทำให้องค์กรนั้นสามารถพัฒนาสู่มาตรฐานสากลได้ค่ะ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งกับประชาชนและประเทศชาติค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกัน จะแนะนำและติชมรายการได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ววันจันทร์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบาย พวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นปูชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจน เมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร